นายษิทรา เบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเข้าพบตำรวจสน.ลุมพินีเพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีมีนักศึกษาสาววัย สิบแปด ปีแจ้งว่าถูกรองหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่งลวนลามกอดจูบหลังหลอกมาคุยเรื่องงานและสอนหุ้นที่ร้านอาหารชั้นดาดฟ้าในซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด ทนายษิทราเปิดเผยว่าวันนี้เดินทางมาติดตามความคืบหน้ากรณีดังกล่าวพอหลังจากที่ตนได้โพสต์ข้อความดังกล่าวลงบน เฟซบุ๊ก ปรากฏว่ามีหญิงสาวประมาณ สาม คนได้มีการส่งข้อความมาส่วนตัวว่าถูกกระทำอนาจารเช่นเดียวกันซึ่งล้วนแล้วแต่ถูกข่มขู่และข่มขืนก็จะหลบหนีไปต่างประเทศและทุกรายไม่กล้าที่จะแจ้งความเนื่องจากถูกข่มขู่ไว้สารพัดจึงเกรงว่าจะได้รับอันตรายส่วนตัวได้พูดคุยกับผู้เสียหายและแม่ของผู้เสียหายแล้วว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรซึ่งตลอดระยะเวลาที่คุยกันทางผู้เสียหายจะร้องไห้ตลอดเวลาเนื่องจากกลัวอิทธิพลของอีกฝ่ายเป็นอย่างมากและแม่ของผู้เสียหายก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของพรรคดังกล่าวด้วยและรองหัวหน้าพรรคดังกล่าวมีการใช้คำพูดที่ดีแต่เมื่อมาเกิดมาพบเจอกรณีนี้จึงรู้สึกว่ามันไม่ใช่จึงตัดสินใจมาร้องขอความเป็นธรรมกับตนสำหรับพฤติกรรมของผู้ต้องหารายนี้แรกเริ่มจะเข้าไปทำทีชวนคุยในเรื่องชู้สาวและเรื่องใต้สะดือหลายต่อหลายครั้งซึ่งเมื่อสำเร็จความใคร่แล้วเป็นการใช้กำลังข่มขู่ตลอดอาทิรู้หรือไม่ว่าพ่อของผู้ต้องหาเป็นใครถึงแจ้งความไปก็ทำให้คดีเงียบอยู่ดีส่วนกรณีที่รองหัวหน้าพรรคดังกล่าวออกมาชี้แจงนั้นส่วนตัวไม่ทราบเป็นอะไรแต่ขอเดาว่าน่าจะนำแชทไลน์หลังเกิดเหตุมาเผยแพร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเข้าใจว่าขณะนั้นแม่ของผู้เสียหายยังไม่ทราบเรื่องเพราะหลังจากเกิดเรื่องผู้เสียหายไม่กล้าบอกแม่หรือใครใดๆทั้งสิ้นจึงอยากขอฝากถามผู้ต้องหาว่าเมื่อวานได้พยายามติดต่อไปขอโทษผู้เสียหายหรือไม่หากไม่ผิดจริงจะพยายามขอโทษทางฝั่งผู้เสียหายทำไมรวมทั้งทุกครั้งที่บอกให้ผู้เสียหายคุยกับผู้ต้องหาทำไมผู้เสียหายถึงร้องไห้ทุกครั้งและบอกเพียงว่าจะอ้วกโดยหลังจากนี้ตนขอให้ผู้ที่เป็นเหยื่อของผู้ต้องหารายนี้มาร้องทุกข์กับตนและตนจะรีบพามาให้ข้อมูลกับตำรวจสน.ลุมพินีทันทีอีกทั้งหากผู้ต้องหาปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำการดังกล่าวและมองว่าเป็นเรื่องการเมืองเนื่องจากใกล้ช่วงเลือกตั้งนั้นส่วนตัวมองว่าอยากให้ออกมาปฏิเสธให้เต็มปากและตอบคำถามให้ได้ว่าพยายามขอโทษทางผู้เสียหายทำไมส่วนมีความกังวลหรือไม่นั้นตนไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับพรรคไหนซึ่งหลายๆคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมตนจะต้องมาแจ้งความในช่วงเลือกตั้งแต่ตนอยากจะบอกว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนจะให้รอ สามถึงสี่ เดือนแล้วค่อยมาแจ้งความหรืออย่างไรทั้งนี้รายละเอียดเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดหรือพยานหลักฐานอื่นๆตนยังไม่ทราบซึ่งจะต้องรอถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียก่อน